คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราก็มาเจอกันในช่วง บ่ายแก่ๆเนาะบ่ายสามมา คุณเฮียคุณเฮียคุณเฮียเจ็ดจะย่องนะคะได้แจ้งเข้ามาเนาะเวลา สิบห้าหนึ่งห้าถึงสิบหกศูนย์ห้านะคะอ่ะ มีเกมพูดจิ๋วของเรานั่นเองที่เราจะเล่นในวันนี้นะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นเช็ดเช็ด <laughs> เช็ดโอ้โห เจ๊สวยนะทุกคนแตกไป หกพันเก้าร้อย ป้าเธอกับน้องเหมียวลักกี้เนโกะของเรานั่นเอง อืมคร่าวๆกลุ่มก็มีประมาณนี้อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะอ่ะโอเคแล้วเข้าไปเล่นกันเลย บาย อ่ะวันนี้นะทุกคนทุนเก้าสิบสามบาท อ่ะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเบ็ดแปดบาท ก็ เก้าสิบสามบาทนี่ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คือเศษที่ เรานั้นได้ไปเล่นกันนิชามาและมันก็เกลือมากบอกเลยกันนิชา เป็นเกมที่เล่นยากมาก อุ้ย scatter สามตัวเหรอนะโอ้โหไม่ได้มอง มา scatter โอ้โห มา scatter โอ้โห เกินไปละเกินไปละ หนึ่ง โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยตัว เอ้ยหกตัว <laughs> โอ้โห มัวแต่มองกล้องนะทุกคนไม่ได้มอง scatter เลยบ้าบอที่สุดในโลกอะไรเนี่ย สิบเก้า ฟรีสปินนะทุกคน bet แปดนะ มาดูซิว่าวันนี้ น้องพูดจิ๋วจะให้เราหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเนาะที่บอกไปนะทุกคนว่าไปเล่นพูดจิ๋วมา ก็คือโดนแดกยับนะคะ สะสมตัวคูณไป คอมโบไปเรื่อยๆ ยาวๆ ขนมปังมาช่องสอง อื้อหือ ก็ยังเหลืออีกสิบหกนะ โอ้โห ไม่ได้ถังเบียร์ โอ้โห ดอกไม้ อุ้ย ตัวเค เคไปดี อุ้ย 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 อุ้ยเฮียพันสาม สองพันแล้ว สองพันแล้ว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เฮ้ย โคตรคุ้มอ่ะบอกเลย โอ้โห ถ้าหลังจากนี้อีก เจ็ดแปด ฟรีสปิน ถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่ worry แล้วนะทุกคน เพราะว่าเราก็ได้มาแล้วเนาะ สองพัน ชิวๆไป หมดนี่ก็เลิกเล่นแล้วนะ หมดฟรีสปินเนี่ย เลิกเล่นเลย ต่อไหมเค เออ สิบมา สิบ เออ อุ้ย อุ้ย ได้ตัววายแบบนี้อีกแล้ว อุ้ย พันเจ็ด ไอ้บ้า เอ้ย ไพปะตะปะตะปะสี่พัน อีกสามครั้ง อีกสองครั้ง ห้าพันไปเพื่อน โอ้โห เจ เออ ห้าพันไป อีกแปดสิบบาท เอ้ย จบแล้วว่า คูณยี่สิบสี่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่บาทนะทุกคน โอ้โห เกินไป เกินไปจริงๆกับทุนเก้าสิบ เก้าสิบสามบาท เกินไปละ เออ บั๊กหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะนะทุกคน <laughs> อ่ะทุกคน พอแค่นี้ดีกว่า ก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย